สบายดีค่ะพี่น้อง ตกยามแลงสี่ห้าโมงแลง สี่ห้าโมงแลง ตอนนี้เราอยู่กับพาดีนะคะพี่น้อง แต่พอดีหันหน้ามาดูซิเขาไปโรงเรียนครึ่งวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บรรยากาศตอนแลงนะคะพี่น้อง ชมบรรยากาศตอนแลง นี่เหรอคะ บ้านหลังนี้เหรอคะ ค่ะ บรรยากาศตอนแลง บุก บุกบ้าน อ่ะ ปิดเข้า พอไหมลูก ยางมั่นมึง ซื้อบักทั่วแน่จ้า ซื้อบักถั่วแหน่ บักถั่วอยู่ไส ป๊าด คือปลูก คือปลูกใส่กระสอบงามแท้ แต่อ่อนซ้อนเนาะ เอ้า เอาไปขายเบิดแล้วติคะ มีแต่บักเขือบ่ บักเขืองามงามพี่น้องปลูกใส่กระสอบ แบบ บ่เหลือพอสิบพันเลยบ่
เอาเก็บบางมือวานเนี่ย
อ๋อ เพิ่งเก็บเมื่อวาน
นี่ต้องเสืออะไร ไม่ได้
ไม่ได้มาถั่ว สวัสดีค่ะพี่น้อง วัวกำลังเข้าบ้าน <laughs> พอดีไปเบิ่งหมักถั่วค่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นเพิ่งเก็บขายไปเพราะว่า มันมีแค่ เพิ่นมีคลองหนึ่งเนาะ มีแค่แถวเดียว ขายไปแล้ว อันนี้ก็กำลังปลูก พาพาดีลงคลิป พาดีลูกชายเดี๋ยวนี้เรียนแม่สิส่งให้เป็นตำรวจเบิ่งนี่นะเอาลูกเนาะ สิเป็นตำรวจหรือสิเป็นโจรลูกบอกตอบแม่มาตรงๆ <laughs> ยิ้ม บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง หมดแล้วเพิ่นเก็บเมื่อวานนี้ มัน โตไม่ทัน
ใส่หมูนั่นนั่นหมูตู้เย็นนะ
หมูเขาก็จะทำก็ทำย่างหมูอยู่คุณแซน
แต่ยังยังบ่ไปแช่น้ำแช่เอ้ยมันอ่อน เอาไปแช่น้ำไว้สินะ
มันอยู่ในตู้แข็งเหรอ
นี่ตู้แข็งก็ไปแช่มันอ่อน
อ๋อ เบิ่งเบิ่งคุณแฟนพี่น้องเป็นนี่งี่เง่าเล่นโต
มาเล่นตัวอีกอ่ะ
นะคุณนะ เมียซูนเมียเว้านำกับบ่ได้มุดมัด
เออมา เดี๋ยว
แหน่มึงเนี่ย
ไปเอา หมูไปแช่น้ำ ไป
เอาหมูไปแช่น้ำที่ผัดดีลูก เอาหมูไปแช่น้ำพนนะ ลูกชายนอน กำลังลง
ได้ทั้งหมดอ่ะไป
บัว
ไล่อ้อ เอามา เออ
ก็จะมีเมนู ย่างหมู
แค่จะแก่นะ ซื้อที่เล็กน้ำ
ยายนางที่ไหนแม่ ยายนางมีเหรอ ยายนางมีเหรอ ดูดูดูพี่น้องเบิ้งคุณนะ บ่เนี่ยมึงเฮาเลยนะ <laughs> อารมณ์เสีย
สวัสดีค่ะ
อารมณ์เสียพี่น้องแตะก็บ่ได้ซูนคิงก็บ่ได้หงุดหงิดใจ
โอ้จะว่าออกไปเลยกว่า
เออ
บ่ได้นะจับมือ
ฮะ
บ่ได้คือจับ
เอาเห็นหงุดหงิดใส่
เอ้า เหล็กเชอ จะว่างมันไปซื้อเหล็กล่ะ คือมีซื้อเหล็กเวทก้อนเนาะ ไปซื้อเพื่อเหล็กหลาเมื่อกี้
อืม
เจ็ดศูนย์หก จ้าจ้า
ขายเลขพี่น้องซีเรียส ทำไมไม่เปิดไฟเป้เขาเปิดไฟให้ดีแล้วนี่ ฮะ
อืม
เขาก็เปิดไฟให้ดีแล้วทำไมไม่เปิด
เป็นไง
ไฟ ฮะ
แม่สว่างไปซื้อเหล็กซื้อเหล็กหลา
ขนมเบิร์ดเราได้บอกขนมมาลงอีก อืม หาอะไรมาลงเพิ่มอีกนะ ให้มันขาดที่บกเนี่ยก็เอามาเติมใส่ มันมันสิขายให้มันเบิดทีเดียว ต้องเอามาลง อันไหนมันขาดมัน
ก็ขนมมันอยู่แต่ถึงแก๊สโอ้
หรอ ต้องคอยดูเรื่อยๆเช็คทุกวัน เพราะว่าเราขายทุกวัน
เราไม่ค่อยได้ซื้อ
อืม
เรื่องรถเอา มีความดีแพ็ค
อืม รูปมันเติม
เออ
พี่น้อง มันเติมมันเบอร์นะ มันใกล้จะหมดต้องเติมอะไรใส่ นะ มันก็น่าซื้อน่ากินมันเต็มถาดอยู่ตลอด ไม่ใช่ว่ารอหมด
เออเอามา
การตลาดเนี่ยต้องของต้องล้น ใส่ถาดเรียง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 ไว้ของต้องล้น เข้ามาแล้วน่ากิน ไม่ใช่ว่ามีถาดละสองสามอัน ไม่น่าสวย มันไม่สวย ของในตู้ก็เหมือนกัน ต้องเรียงให้เต็ม โอเคค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ คำนี้ คุณนะ เติมแล้ว พอกันคลิปหน้าจ้า ตรงไหนขนมก็มี สวยด้วย เอามาเติมใส่ พอกันคลิปหน้าจ้าแม่แม่อยู่ดีมีแฮง
เออมันเตะเลยเออ
อ่ะปิดคลิปไว้หน่อยนี่นะ
ว่าว่า
หงุดหงิดหงุดหงิด
น้ำมันระเบิดมันอาจจะเติมไปอีกน้ำมัน
น้ำมันอะไร
เอามา ก็เลยฮะเออไม่ไปเติมเอง
เอาน้ำมันไม่ได้ขายไม่เติมเองเหรอทำไมไม่เติมที่นี่ทำไมไม่ไม่ไว้ขายให้ลูกค้า หืม สวัสดีจ้าพี่น้อง